ก่าน่อกันชมีคะะตครับวนที่28มกาก็จะมีคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตบดันนี่ที่นี่เวลาแบบนี้นะครับแต่ว่าเราจะสลับสลับใช่สลับสลับลุงแต่ที่นี่ก่ลุุาอมก็ยังหนก่าแล้วกอาจจะซื้อสักสองรอบก็ได้ เดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณวันนี้นะครับขาดไม่ได้เลยวันนี้ถ้าไม่มีเขาวันนั้นก็ไม่มีวันนี้ครับขอบคุณพี่ใจนะครับผมขอเนะครับอบคุยมนะครับโอ้โหงีปเป็นใีรอ่าจเอาอีเอาอีกเอาอีกเอาอีกากาา ไม่เลยเดี๋ยวเรามาพูดคุยในบทงานเลยดีกว่าว่าจะมีผลงานอะไรบ้างในการนบ้ารับผมเฟมเนี่ยเฟมน่าสุดเลยเนี่ยใช่ใชได้แล้ครับณจุดนี้วันที่1ธันวาคมน,นี้นะครับก็จะปล่อยเพลงณจุดนี้นะครับอยากฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฟังได้ที่ไหนที่แรกครับฟังได้ที่คลื่นฮัตเวฟครับผมอ จุดสุดจุดสูงสุดไม่ใช่หรอบ้านนางเอ๋เป็นเยอะนะทำผมดีมากแล้วครับมีใครนะครับโอ้ยังไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกะโดดได้ไหมไม่ทราบหมจะปลอดภัยกว่าเดี๋ยวอดใจรอไว้นิดเดียวใช่อดใจรอนะครับก็วันนี้ก็ถึงเวลา ยังอยู่เราจะต้องยยู่ตรงนี้แล้วนะคะครับผมก็ของขอบคุณครับเจมส์เป็นเจมส์เป็นแอ้ยเป็นผอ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 โอเคโอเคเจมส์เจมส์มากนะเจมส์มากเลยเจมส์มากเสายช็อตคืออะไรทาทีราเจ้า เป็นแล้วครับแพรดูดีแล้วหลอนะครับพ okay. oh. yeah, yeah. so ี่จ้าแรดูดีคิดแค่เจนรู้สึกโอ้เวลาเรียกชื่อสองคนมันจะสับกันมากเจกับเฟนผมโมงหมากเลยหนนั่งแต่อาชื่อเอาชื่อฮะเอาชื่อ คุณทุกทกคนนะคะ่ารท่เราสนุกวันนี้นะคะเราเราว่าโอกาสหน้าสนุกดีแน่นอนค่ะได้ไผมได้ดีครับได้ยินเสีกันแล้วผมสนุกมากเลยจอดสักทีเขาหายนะครับอ้โหณจุดนี้จอสักทีเขาหายผมก็เป็นชาแดีน